ถึงช่วงของข่าวดีข่าวดีจากบทพรวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมาราโกบทที่5ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่20ความว่าเวลานั้นพระเยซูเจ้าและบรรดาสิทธ ข้ามทะเลสา์มาถึงดินแดนของชาวเกราซาครั้นพระองค์เสด็จขึ้นจากเรือชายคนหนึ่งซึ่งหูกปีศาจสิงออกมาจากบริเวณหลุมศพเข้ามาเฝ้าพระองค์ทันทีชายคนนี้อาศัยอยู่ตามหลุมศพไม่มีใครล่ามเขาไว้ได้แม้จะใช้โซ่ล่ามก็ตามมีผู้ใช้โซ่ตรวนล่ามเขาหลายครั้ง เขาก็หักโซ่ตรวนไม่มีใครทำให้เขาสยบได้เขาอยู่ตามหลุมศพและตามภูเขาตลอดวันตลอดคืนส่งเสียงร้องเอ็ดอึงและใช้หินหุบตีตนเองเมื่อเห็นพระเยซูเจ้าแต่ไกลเขาก็วิ่งมากราบเฉพาะพระพักรร้องเสียงดังว่าข้าแต่พระเยซูบุตรของพระเจ้าผู้สูงสุด ท่านมายุ่งเกี่ยวกับข้าพเจ้าทำไมข้าพเจ้าวอนขอท่านในพระนามของพระเจ้าอย่าทรมานข้าพเจ้าเลยทั้งนี้เพราะพระเยซูเจ้าตรัสสั่งปีศาจว่าเจ้าปีศาจจงออกจากชายผู้นี้แล้วพระองค์ทรงถามว่าเจ้าชื่ออะไรมันตอบว่าชื่อกองพล เพราะเราอยู่กันจํานวนมากและมันพร่ำวอนพระองค์มิให้ขับไล่มันออกจากบริเวณนั้นหมูฝูงใหญ่กำลังหากินอยู่บนเนินเขาที่นั้นพวกปีศาจจึงอ้อนวอนพระองค์ว่าขอได้โปรดทรงพวกเราเข้าไปในหมูฝูงนั้นเถิดพระองค์ก็ทรงอนุญาตพวกปีศาจ จึงออกไปสิงอยู่ในร่างหมูหมูฝูงนั้นซึ่งมีประมาณสองพันตัวก็พากันวิ่งกระโจนจากหน้าผาลงไปในทะเลสาบและจมน้ำตายทั้งหมดคนเลี้ยงหมูต่างวิ่งหนีไปเล่าเรื่องนี้ตามเมืองและตามชนบทประชาชนออกมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเขาเข้ามาใกล้พระเยซูเจ้าก็แลเห็นคนที่ เคยถูกปีศาจกองพลสิงนั่งอยู่สวมเสื้อผ้ามีสติดีพวกเขาต่างมีความกลัวผู้ที่เห็นเหตุการณ์ก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับผู้ที่ถูกปีศาจสิงและเล่าเรื่องหมูให้ฟังประชาชนจึงขอร้องพระเยซูเจ้าให้เสด็จออกไปจากเขตแดนของเขาเมื่อพระองค์เสด็จลงเรือ ผู้ที่เคยถูกปีศาจสิงขออนุญาตตามเสด็จด้วยแต่พระองค์ไม่ทรงอนุญาตตรัสว่าจงกลับบ้านไปหาญาติพี่น้องของท่านเล่าให้เขาฟังถึงเหตุการณ์ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงกระทาและแสดงพระเมตตาต่อท่านชายนั้นจากไปเริ่มประกาศในแคว้นทศบุรี ถึงเหตุการณ์ที่พระเยซูเจ้าทรงกระทําต่อตนทุกคนที่ได้ฟังต่างประหลาดใจคุณผู้ฟังครับจากบทพระสารตาคำบอกเล่า ของท่านนักบุญมาราโกวันนี้ทำให้เราได้ทราบว่าในชีวิตของเราแม้เราไม่ค่อยแน่ใจว่าทำไมคนจึงถูกปีศาจสิงแต่วันนี้เราก็รู้ว่าปีศา ใช้ร่างกายมนุษย์ในทางเสียหายปีศาจใช้กายของมนุษย์ในทางเสียหายเพื่อบิดเบือนและทำลายความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับพระปีศาจใช้ร่างกายของมนุษย์ในทางเสียหายเพื่อบิดเบือนทำลายความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับพระเจ้าแม้ ทุกวันนี้คุณผู้ฟังครับวิญญาณชั่วร้ายหรือผีก็เป็นอันตรายมีอำนาจสร้างความพินาศให้กับมนุษย์เราเพราะฉะนั้นบทพระวรสารวันนี้จึงเชิญชวนเราให้รู้จักให้จำเป็นต้องรู้ทันกิจการชั่วของปีศาจจะได้หลีกห่างจากมัน เราก็ต้องหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงความอยากรู้อยากเห็นหรือเข้าไปเกี่ยวข้องกับอำนาจของปีศาจอำนาจของวิญญาณชั่วอำนาจของผีหรือไสยศาสตร์คุณผู้ฟังครับหากเราต่อสู้กับปีศาจและอิทธิพลของมันมันก็จะหนีจากเราวันนี้ปีศาจร้ายบอกว่าชื่อกอง คุณผู้ฟังครับกองนั้นเป็นหน่วยที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดของกองทหารโรมันในยุคนั้นกองหนึ่งว่ากันว่ามีทหารราวสามพันถึงหกพัคนเห็นได้ชัดว่าคนนี้มีปีศาจจำนวนมากสิงอยู่คุณผู้ฟังครับ บทบัญญัติในพระกัมภีร์ฉบับปฐมกาลพระกัมภีร์เดิมหรือเลวินิติหมูนั้นเป็นสัตว์ที่มีบนทินนั่นก็หมายความว่าชาวยิวในยุคนั้นผู้คนในยุคนั้นจะรับประทานหรือแตะต้องไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ในวันนี้เกิดขึ้นในเมืองกะาซาซึ่งอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของทะเลก,กาลิดีกะาซานั้น เป็นเขตของชาวต่างชาติซึ่งที่นี่ว่ากันว่ามีสุกรมากและสุกรทั้งฝูงจึงเข้ามาเกี่ยวข้องกับบทโพรสารในวันนี้ด้วยบทโพรสารตามคําบอกเล่าของท่านนักบุญมารโกวันนี้จะเน้นเรื่องของการขับเคี่ยวเนื้อธรรมชาติระหว่างพระเยซูเจ้ากับผีร้ายหรือปีาศาจ เป้าหมายของปีศาจคือเพื่อควบคุมสิ่งที่มันสิงอยู่หากแต่เป้าหมายของพระเยซูเจ้าวันนี้เพื่อปลดปล่อยมนุษย์จากความผิดบาปและจากการควบคุมของปีศาจวันนี้ปีศาจรู้ว่ามันไม่มีอำนาจเหนือพระเยซูเจ้าเพราะฉะนั้นเมื่อมันเห็นพระองค์วันนี้มันทูลอ้อนวอน พระเยซูเจ้าถ้าแต่พระเยซูบุตรของพระเจ้าผู้สูงสุดท่านมายุ่งเกี่ยวกับข้าพเจ้าทำไมข้าพเจ้าอ้อนวอนขอท่านในพระนามของพระเจ้าอย่าทรมานข้าพเจ้าเลยคำทูลอ้อนวอนของปีศาจวันนี้ พระเยซูเจ้าอนุโลมตามคำขอของปีศาจให้เข้าไปอยู่ในฝูงหมูแต่ไม่ให้มันทำร้ายคนอีกคุณผู้ฟังครับบางทีพระเยซูเจ้าปล่อยให้ปีศาจทำลายฝูงหมูเพื่อแสดงว่าพระองค์ทรงมีอำนาจเหนือพลังร้ายเนื้อปีศาจนั้นพระองค์สามารถส่งพวกมันไปลงนรกแต่ วันนี้พระองค์ไม่ทรงทำเช่นนั้นเพราะยังไม่ถึงวันพิพากษาโลกขอบพระคุณคุณผู้ฝังครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วโคความสุขจุกเป็นของทุกท่านขอพระวพอวยพรท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจประสงค์เนื่องทองลาทุกท่านไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคิดเจ้าขอพระคุณและสวัสดีครับ